รถแค่หกบาทเท่านั้น
Oh my God!
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์หยกนะคะ วันนี้หยกจะมาเสนอตัว FORTUNER นะคะ ตัว โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็น สองจุดสี่ เนาะ Legender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าลองดูรอบคันเนาะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ รอบคันเลยค่ะ รอบคันคือจะสวยมากเลยนะลูกค้า เดี๋ยวดูข้างหลังเนาะ ข้างหลังมันจะเปิดได้นะลูกค้า ข้างหลังก็คือ ลูกค้าจะเก็บของหรือจะนอนอะไรได้เลยลูกค้ากว้างมาก จะมีเป็นแผ่นรองให้นะคะ ลูกค้าจะเป็นออกแบบเหมือนสีเลือดหมูเนาะ สามารถบรรทุกของได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปดูฝั่งโน้นรอบคันนะคะ ว่าเป็นแบบไหน ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวลองดูภายในนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าตัดกับสีแบบเลือดหมูสวยมากเลย
Wow.
จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าจะมีเป็นหน้าหน้าจอดิจิตอลเนาะ พวงมาลัยก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้า หรูมากเลยค่ะคันนี้ ข้างหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะ สีดำตัดกับสีเลือดหมูนะคะ สวยมากเลย สามารถพับเบาะได้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ลูกค้าสามารถพับได้เลย หรือว่าถ้าลูกค้าอยากพับไปหมดเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้เก็บของได้เยอะเนาะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าของเราก็คือจะมีรับประกันเกียร์กล่องให้ถึง หก ปีนะคะ ฟรีฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ของเราจะเป็นฟรีประกันนะคะ ฟรีพรบ ฟรีโอน ฟรีจัด ตอนนี้นะคะของเราออกรถแค่ หก บาทเท่านั้น
Oh my God!
ลูกค้าสามารถมีสิทธิ์รับทองคำห้าบาทได้เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็คือติดต่อได้ที่ Ae Autocar สาขาพานทองบ้านเก่านะคะ เซลล์หยกจะประจำอยู่ที่นี่นะคะ ทุกวันสามารถติดต่อได้เลยค่ะ ลูกค้า แล้วมาพบกับเซลล์หยกใหม่ในรอบหน้านะคะ ว่าหยกจะมาเสนอรถรุ่นไหน วันนี้หยกขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย